ประวัติมุกวรนิษฐ์ มุกนะคะเกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พศ 2539 เป็นทั้งนักร้องนักแสดงนะคะ และเป็นที่รู้จักนะคะกับการรับบทเป็นนักแสดงนำในซีรีส์รักนะเป็ดโง่ค่ะ มุกมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ ชื่อเมฆนะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 และระดับอุดมศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขานิเทศศิลป์ค่ะ ด้วยความน่ารักนะคะ และก็ยังมีความแซ่บอยู่ในตัวด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าเขามาแรงมาก เรียกว่าฉายาของเขาก็คือเจ้าแม่วงการซีรีส์หนังวัยรุ่นค่ะ ผลงานของมุกนะคะค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ กับดาราหน้าใหม่แต่ว่าไฟแรงนะคะ ผลงานของเขาเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่พศ 2557 อย่างเช่นเรื่องรักจริงปิงเกอร์ Room Alone รักนะเป็ดโง่ Room Alone 2 รักต้องจูบ You Prince Series My Dear Loser Kiss Me Again และที่ทำให้เขาแจ้งเกิดแล้วก็ดังอีกครั้งเนี่ยบอกเลยว่าดังกว่าเรื่องรักนะเป็ดโง่อีกนะคะ ก็คือรับบทเป็นชลาในเรื่องเมียน้อยค่ะในปี 2562 หลังจากนั้นนะคะมุกก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องให้เราได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Oh My Boss เล่แค้น รักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยง The Jungle Game เกมรักนักล่าบาลับค่ะ ส่วนผลงานยอดฮิตของมุกวรนิษฐ์อีกหนึ่งผลงานนะคะ ก็คือผลงานเพลงยอดฮิตของเขาค่ะ มีด้วยกัน 10 ซิงเกิลนั่นเองนะคะ แอดมินจะไล่ให้ฟังดังนี้นะคะ เพลงไม่ธรรมดาเป็นเพลงประกอบซีรีส์ You Prince เพลงพูดว่ารักในใจ ประกอบซีรีส์รุ่นพี่ Secret Love เพลงสมัยนี้เขาไม่แอบรัก มาทันเวลาพอดี คนเจ้าชู้ แม่ไม่ชอบแต่ฉันชอบ เพลงหนี เพลงหัวใจไม่ใช่กระดาษ อะไรก็ได้ในใจเธอ และซิงเกิลล่าสุดก็คือเพลงไม่พอจะฝันค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจของมุกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็คบหากับแม็กณัฐพลนะคะ เป็นนักแสดงเช่นกันค่ะ แต่อดีตเนี่ยก็เคยคบหากับทอยเนาะที่ใครก็รู้จักนะคะ ก็อยากจะอวยพรว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ก็ขอให้หวานชื่น แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ และล่าสุดนะคะมุกก็ได้ทำช่อง YouTube ขึ้นมานะคะ ชื่อรายการมุกวันละนิดก็อย่าลืมไปติดตามน้องมุกกันด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ Wikipedia และสนุก .com ด้วยค่ะ